Screening นะคะ ตะแกรงหยาบ Cross bar rack นะคะ จะป้องกันขยะชิ้นใหญ่นะคะ เช่น กิ่งไม้ ท่อนไม้ค่ะ มักจะมีตะแกรงกว้าง 3-7 3 นิ้วนะคะ หรือ 75 มิลลิเมตรค่ะ ควรจะมีกลไกในการดึงขยะออกนะคะ ส่วนตะแกรงละเอียดหรือว่า fine screen นะคะ คือการติดตั้งหลังจาก coarse screen ค่ะ ใช้ดักขยะชิ้นเล็กๆค่ะ เช่น กิ่งไม้ ใบไม้ ปลาเล็กๆค่ะ มักจะมีช่องตะแกรงขนาด3ส่วน8นิ้วหรือ1ส่วน2นิ้วค่ะ จากรูปที่เห็นนะคะจะเป็น screening ค่ะ Predimentation นะคะ น้ำผิวดินหรือน้ำจากแม่น้ำค่ะ มักจะมีความขุ่นของคอลิฟอร์มนะคะ จึงทำให้การตกตะกอนบางส่วนออกไปก่อนนะคะ ถังตกตะกอนขั้นต้นนะคะ มักจะมีถังคอนกรีตสำหรับพักน้ำนะคะ ให้มีเวลาในการตกตะกอนค่ะ ก้นถังเป็นร่องลึกมี hopper shaft นะคะ เพื่อให้สามารถกำจัดตะกอนออกจากถังได้ง่ายค่ะ กรณีน้ำขุ่นปานกลางนะคะ น้อยกว่า 10,000 NTU นะคะ Detention time จะอยู่ที่ 0.5 อยู่ที่ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะคะ Overflow rate นะคะ จะอยู่ที่ 40.7 ถึง 122 ลูกบาศก์เมตรต่อ day ค่ะ กรณีความขุ่นสูงมากกว่า 10,000 NTU นะคะ จะมีคอลิฟอร์มสูง 5,000 เขาถึง 100 มิลลิลิตรค่ะ อาจจะต้องใช้ detention time สูงถึง 30-60 วันนะคะ ประสิทธิภาพการกำจัดคอลิฟอร์มก็จะอยู่ที่ 80-90% ค่ะ Aeration นะคะ ในขั้นตอนการ preliminary การ aeration คือการไล่แกะไล่การนะคะ การจับ Fe และก็ Mn ในน้ำใต้ดินนะคะ โดยจะถูกออกซิไดซ์ให้ตกผลึกค่ะ กรณีน้ำขุ่นปานกลางนะคะ น้อยกว่า 10,000 NTU นะคะ Detention time จะอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ถึง 1 ชั่วโมง Overflow rate นะคะ จะอยู่ที่ 40.7 ถึง 122 ค่ะ กรณีความขุ่นสูงมากกว่า 10,000 NTU นะคะ มีคอลิฟอร์มสูงถึง 5,000 เขานะคะ อาจจะต้องใช้ detention time สูงถึง 30 ถึง 60 วันนะคะ ประสิทธิภาพการกำจัดคอลิฟอร์มก็จะอยู่ที่ 80-90%นะคะ ชนิดการทำ aeration นะคะ gravity aerator นะคะ ก็คือ case aerator ค่ะ Spray aerator คือ pressure นะคะ Deep fall air aeration system Mechanical aerator ค่ะ Aeration แบบ cascading แบบขั้นบันไดนะคะ ควรยกระดับน้ำเริ่มต้นให้สูง 0.9 ถึง 3 เมตรนะคะ ควรที่จะมีตะข่ายหรือว่ากรงปิดนะคะ เพื่อป้องกันนกหรือว่าแมลงนะคะ Aeration แบบ tray นะคะ ก็คือถาดหลายชั้นค่ะ แต่ละชั้นจะหนา 200 ถึง 300 มิลลิเมตรนะคะ ในแต่ละชั้นจะมีเซรามิกหรือหินเป็นตัวกลางขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 50 ถึง 150 มิลลิเมตรค่ะ แต่ละชั้นจะห่าง 0.5 เมตร Hydraulic Loading นะคะ อยู่ในช่วง 40 ถึง 200 ลิตรต่อมิลนะคะ Aeration แบบ Spray Nozzle นะคะ ต้องมี head และพื้นที่เพียงพอ ก็คือ 70-140 kp นะคะ Nozzle Orifice นะคะ ทั่วไปขนาด 24 มิลลิเมตรนะคะ ได้ flow rate 265 ต่อมิลนะคะ ที่ head 70 kp นะคะ Aeration แบบ Default Compressed Air Tank นะคะ มักจะใช้ในการเติมอากาศสำหรับน้ำเสียนะคะ มีความลึกถังถึง 2.7 เมตรถึง 4.6 เมตรนะคะ กว้าง 3 เมตรถึง 9.1 เมตรนะคะ Default นะคะ จะติดตั้งที่ก้นถังนะคะ โดยใช้ Air Flow นะคะ การเติมอากาศนะคะ มักจะมีประสิทธิภาพสูง เนื่องจากมี Contact Time สูงกว่าแบบอื่นๆนะคะ Screening and Shredding นะคะ มักใช้กับน้ำเสียในชุมชนและน้ำเสียในอุตสาหกรรมค่ะ ใช้ในการกำจัดของแข็งขนาดใหญ่ เช่น กิ่งไม้ พลาสติก เศษผ้าค่ะ มีทั้งสกรีนแบบ manual และสกรีนที่มีกลไกการกำจัดขยะออกจากตะแกรงนะคะ Manual Screen นะคะ ซี่ตะแกรงควรห่าง 25-50 มิลลิเมตร และติดตั้งเอียง 30-45 องศาแบบเนี้ยจากแนวราบนะคะ Mechanical Screening นะคะ ซี่ตะแกรงควรห่าง 10 12-38 มิลลิเมตรนะคะ และตั้งเอียง 45-90 องศาจากแนวราบนะคะ ปกตินะคะจะใช้ที่ 60 องศาค่ะ ตั้งเวลาในการทำความสะอาด หรือเมื่อ head น้อยกว่า 2 ก็คือ 50 มิลลิเมตรนะคะ Screening and Shading นะคะ ควรจะมีบานสกรีนที่สะอาดอยู่เหนือขึ้นไป 0.6 เมตรนะคะ เพื่อให้การไหลแบบคงที่นะคะ ความเร็วในการไหลหน้าสกรีนประมาณ 1.5 feet ต่อ sec นะคะ เพื่อป้องกันการตกตะกอนของขยะนะคะ ความเร็วไหลผ่านสกรีนนะคะ ในการติดตั้งควรมีอย่างน้อย 2 ระบบ โดยมีสำรองไว้ 1 ระบบนะคะ อาจจะเป็น Mechanical 1 และ Manual 1 ค่ะ Grit Removal นะคะ Grit Removal มักใช้ในน้ำเสีย หรืออาจใช้ในน้ำเสียอุตสาหกรรมค่ะ ใช้ในการดักกรวดทราย หรืออนุภาคที่หนัก เช่น เปลือกไข่ เศษกระดูก เม็ดกาแฟ วัตถุประสงค์ของ Grit Removal นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ปั๊มเสียหายในยูนิตถัดไปนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมของตะกอนในถังเติมอากาศค่ะ ป้องกันการอุดตันในเส้นท่อนะคะ ประเภทของถังนะคะ จะมีแบบไหลน้ำไหลในแนวนอนนะคะ แล้วก็แบบเติมอากาศค่ะ Grit Removal นะคะ การวัดอัตราไหลของน้ำเสียเข้าสู่ระบบนะคะ วัดด้วยเวียร์นะคะ มักใช้หลังติดตั้ง Grit Chamber นะคะ ก่อนเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ Aerated Grit Chamber นะคะ การกำจัดกรวดทรายด้วยถังเติมอากาศนะคะ ถังอาจเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า จัตุรัสหรือวงกลม ถังสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้กับ plant ขนาดใหญ่นะคะ จัตุรัสและวงกลมเหมาะสำหรับ plant ขนาดเล็กค่ะ Flow Equalization นะคะ ถังปรับสมดุลนะคะ เป็นยูนิตหลังจากสกรีนและ Grit Chamber นะคะ จุดประสงค์เพื่อให้น้ำเข้าระบบด้วยอัตราไหลที่คงที่นะคะ และมีคุณภาพน้ำคงที่ โดยรับรองลักษณะน้ำเสียที่เข้าสู่ระบบแตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลาค่ะ ลดความแปรปรวนของอัตราไหลนะคะ ไหลมากบวกไหลน้อยก็คือจะไหลคงที่นะคะ เข้มข้นบวกเจือจางก็คือจะเป็นกลางนะคะ กรดบวกด่างก็จะเป็นกลางนะคะ Equalization นะคะ แทงช่วยให้ระบบมีขนาดเล็กลงนะคะ เนื่องจากอัตราการไหลจะเป็นอัตราการไหลเฉลี่ยนะคะ มักจะมีการเติมอากาศเพื่อให้การเกิดผสมเป็นเนื้อเดียวกัน และไม่เกิดภาวะ anaerobic ค่ะ Neutralization นะคะ น้ำเสียอุตสาหกรรมมักเป็นกรดหรือเป็นด่าง ดังนั้นควรมี Neutralization Unit จะช่วยปรับค่า pH ก่อนเข้าสู่ระบบบำบัดนะคะ ทำให้น้ำที่เข้าสู่ระบบบำบัดมีค่า pH ที่เหมาะสมกับ unit ถัดไปค่ะ หาก unit ถัดไปเป็น Biological Process นะคะ ค่า pH ที่เหมาะสมควรเป็น 6.5 ถึง 9 นะคะ ช่วยให้ค่า ประหยัดค่าสารเคมีในการบำบัดครั้งต่อไปนะคะ